Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องดื่มแฟนตา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับเกมต่อจากนี้ไปใครที่ขวัญอ่อนหรือเป็นโรคหัวใจต้องระวังให้ดีนะครับเพราะเกมที่เตรียมไว้ให้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับปั๊มโป่งรามา นะฮะอุปกรณ์ที่เห็นพวกนี้เนี่ยนะครับอาจจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าถ้ามันระเบิดขึ้นมานะฮะต้องขอบอกเลยนะครับอย่างพี่โอเนี่ยพี่โอมือคีย์บอร์ดของเรานั่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยนะครับเคยเจอเกมนี้นะครับยิ่งกลัวเท่าไหร่นะครับขนหัวลุกขึ้นมาผมร่วงหมดหัวเลย แต่ตอนนี้พี่โอไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไป <laughs> ไม่ไปแบบนั้นอีกต่อไปนะครับเพราะแกดีขึ้นเยอะเลยเพราะผมเนี่ยแนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่โอเสมอนะครับอ่ะ จัสตินเอาออกมาให้ดูหน่อยสินี่เลย สิ่งที่แนะนำไปคือแคบิลรีเบิร์ตนะครับลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอีกทั้งยังปกป้องเส้นผมจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับเหมาะมากในช่วงนี้นะต้องขอบอกเลยนะครับวิธีการใช้ง่ายนิดเดียวเลยนะครับผมหยิบขึ้นมานะฮะหลังจากคุณสระผมเช็ดผมหมาดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็หยิบเซรั่มนี้ขึ้นมาฉีดให้ทั่วหนังศีรษะของเรานะครับแล้วก็นวดเป็นวงกลมแบบนี้แค่นั้นเองซึ่งผมเนี่ยนะใช้แล้วรู้สึกว่าผมเนี่ยหนาขึ้นนะครับผมไรผมก็ขึ้นเยอะขึ้นสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ www.carebill.com หรือว่า Line แอดนะครับที่ @carebillexpress ได้เลยนะจ๊ะ อ้าวขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้มีแจกให้ทุกคนเลยเอาไปใช้นะฮะ นี่คือปั๊มโป่งรามาวิธีการเล่นเล่นง่ายมากๆผมจะสุ่มเลือก ผู้เข้าแข่งขัน1คนมาตอบคำถามให้ได้ว่าอันนี้คือภาพยนตร์เรื่องอะไร โดยการใช้คำเปรียบเปรยหรือว่าความหมายแตกต่างกันไปแต่ออกมาเป็นชื่อของหนังเรื่องนั้น ถ้าตอบผิด คุณจะต้องมาปั๊มหนึ่งที
ครับโอ้โห
แล้วก็รอคนที่จะต้องมาผิดอีกทีหนึ่งถึงจะเปลี่ยนที่ได้แต่พวกคุณเก่งมากๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาจจะได้ปั๊มแค่ครั้งเดียวคุณผู้ชม
หรือถ้าไม่มีใครตอบผิดเลย ถึงเที่ยงคืนเราก็จะต้องเล่นเกมนี้เหรอคะ
ถูกเราเล่นไปเรื่อยที่นี่ขอบอกเลยนะครับวันนี้ถ้าไม่มีการตอบถูกเลยเราจะเล่นกันไปจนทะลุข่าวสามมิติอะเอางี้ ถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวคนแรก คุณอ๊อฟก่อนเลย นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ ถัดจาก3ทางแยกบนบก
สี่แพร่ง
สี่แพร่งกรรมการถูก ง่ายเกินไปหรือเปล่า คนต่อไปคุณป๋อมแปม
อยากตอบข้อเมื่อกี้อะค่ะ
คุณป๋อมแปมครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องเล่าสืบมาพระองค์ดำ
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
โอ้โหย
เลสวนแค่นั้น
มหาราช
โอ้
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
มาค่อยๆมันค่อยๆมาทีละอัน
ใช่ใช่ใช่เปล่ากรรมการ ถูกเลยเก่งมาก
โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วใจ
มาหยุดหายใจกันมันไม่รู้
คุณซานิครับ
ค่ะ
เรื่องอะไร ร่องรอยจากหกล้มนานแล้ว
แผล เก่า
แผลเก่าใช่ไหมกรรมการ ถูก เฮ้ยเก่งทุกคนเลย คุณเจนนี่ครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ปลาทะเลลายจุดลาดพริก ปลาทะเลลายจุดนึ่งซีอิ๊ว
เก่าเต้งเก่าอะไรวะเก่าเก่าเก่า
อย่างนั้นเลย
เก่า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 
เก๋าเก๋าใช่ไหมกรรมการ ถูกครับ
เก่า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 
เกาเป็นเกา
เก๋าเก๋า
ผ่านวันอายุโชว์เหรอแม่คุณ
เฮ้ย ไอ้ตั้มสู้
คนต่อไปคุณตั้มครับ เตรียมตัว วิ่งลี้ภัย เรียกตัวมา บิดาแรงโน้มถ่วง
หนีตามกาลิเลโอ
หนีตามกาลิเลโอใช่เปล่า เฮ้ย
เมื่อ
นี่หมายความว่าไงวะเนี่ยลูกโป่งจะไม่ระเบิดเหรอวันนี้
กี้จะตอบอะไร เมื่อกี้ตอบว่าหนีไปหา หนีไปหา
มาถึงคุณก๊อตจิครับ
เดี๋ยวเกมมันจะนานไปไหม
สู้
หนังเรื่องอะไร ฉันสบายดี ขอบคุณรักเธอ
I'm fine อะไร thank you and you I'm fine เดี๋ยวก่อนอะไรนะ
ยังไงฟังให้ดีสิ
เอาใหม่ค่ะ
หมดทีมาแล้ว
นี่
Love you
ตะเกีย I fine thank you love you I fine thank you and you เหมือนอยู่ตามผับตามบาร์แล้วก็แบบ
เขาอยากรู้ไงว่าเราสบายดีกัน
นึกว่าเข้าคลาสภาษาอังกฤษค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมหนึ่งทีไป และคุณก๊อตจิก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนผิดมาแทนเขา
หนูไม่ต้องตอบใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องตอบ
โอเค
หัวหน้าทีมบ้างครับคุณพีม นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ นกนักล่าหัวขาว ภรรยาพงษ์พัฒน์
อุ้ยง่ายอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กลับที่ได้เลยนี่มาแทนแล้ว
ใส่แว่นดีกว่า
เฉลยคืออินทรีแดง ภรรยาคุณพงษ์พัฒน์คือพี่แดงนั่นเองนะครับนกนักล่าหัวขาวคืออินทรีเตรียมตัวพิมพ์
ต้องสุดไหมคะ
แล้วแต่คุณเลยครับคุณจะปั๊มยังไงก็ได้พร้อมเตรียมตัว ปั๊มครับ ยังอยู่ ยังรอดอยู่มาที่หัวหน้าทีมบ้างแล้ว คุณมอสครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร ยุ่งเรื่องคนอื่นรถบรรทุกขนาดใหญ่
สารแหน่10 ล้อครับ
สารนา10 ล้อใช่เปล่า
โอ้ยเก่งอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ยยุ่งเรื่องคนอื่นอ่ะคนอย่างพวกเราอ่ะก็คิดได้แต่คำว่า
คน ภาพยนตร์เรื่อง10 ล้อ วนกลับมาที่คุณอ๊อฟนะครับเอาเลยคุณอ๊อฟครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ เมียผู้ว่าร้องไห้เสียงดัง
เออเมียพูดว่าเหรอ
อะไรวะ
นั่งได้แล้วครับคุณอ๊อฟครับมาปั๊มฮะ เมียผู้ว่าร้องไห้เสียงดังคือคุณนายโฮ คุณนายโฮเตรียมตัว
โอ้ยโอ้ย
แม่เตรียมโฮเลย
ผมบอก
พร้อมนะอ๊อฟพร้อมแล้วปั๊ม ยังอยู่
โอ้ย
เป็นเนื้องอกแล้วว่ะ
เมื่อกี้เก่งจนปากเบี้ยวเลยอ่ะ
ยังอยู่ ต่อไปเป็นของป๋อมแปม คุณป๋อมแปมตอบให้ได้นะครับ
โอ๊ยจะแตกแล้ว
ยัง นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับคุณป๋อมแปมครับ ผู้รับจ้างยิงที่อยู่ของมนุษย์ ดาวครุขระส่องแสง
มือปืนโลกพระจันทร์
ใช้เบากรรมการถูกต้อง คนต่อไปซานิ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
อะไรนะคะ
ยังเรา
มือออก
อย่าเพิ่งเอาหัวมือออก
เดี๋ยวไม่ได้ยิน ผู้คุ้มกัน ไม่หลังไม่กลม
ผู้คุ้มกัน บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมใช่ไหมกรรมการ ใช่ ต่อไปคุณเจนนี่
เนี่ยรู้แล้วรู้
รู้ต้องของทุกคนเลย
ข้อคนอื่นน่ะรู้แล้วรู้แล้วเอาของมึงอะให้รอด
ภาพยนตร์เรื่องอะไร ท้าทายอำนาจเครื่องราง
ลองของ
ฮะ ลองของใช่ไหมกรรมการใช่
เฮ้ยวนมาแล้วมันใกล้
ของตั้มของตั้ม ภาพยนตร์เรื่องอะไร คนสนิท แหล่งนึกถึง
เพื่อน เพื่อนคิดถึงคิดถึงเพื่อนอะไรวะนึกถึง
ว่า
คนสนิทแหล่งนึกถึงคือเพื่อนที่ระลึก ตั้มมาปั๊ม
ไอ้ตั้ม
หนึ่งปั๊มหนึ่งปั๊ม
ไอ้ตั้มมันเป็ดแล้ว
อีฝั่งนี้มันปิ้นออกมาจะแบบ
มันอาจจะไม่แตกก็ได้เพราะมันเหนียวมาก
อ๋อ
ปั๊มเลย
ไอ้ตั้มมันเป็ดเมื่อกี้พี่เห็นมันเป็ดแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ปั๊มแรงไง
ลูกโป่งไม่แตกเส้นเลือดแตกแล้วเส้นเลือดแตกแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนเลยนะครับฝั่งนี้ได้ไปเต็มๆ5คะแนนนะครับ
เย้
ตอนนี้นำไปแล้ว8-3 ครับ
แม่
ช็อกอยู่
สติยังไม่มา
ทำไมอะอ๊อฟเหนื่อยเหรอ
ช็อกครับเมื่อกี้ตกใจ
ช็อกเลยใช่ไหมช่วงหน้านะครับเราจะมาขยับร่างกายแล้วก็ลูกเต๋ายักษ์ของเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกมต่อไปของเราครับรายการดังหลังเต๋าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวไปเคาน์เตอร์บาร์กันดีกว่าครับเชิญ
สำหรับเกมที่2นะครับปั๊มป่งลาม่านะครับก็คือลุ้นเหมือนกันครับไม่ได้ลุ้นว่าจำชื่อหนังละครได้หรือเปล่าแต่ลุ้นว่าลูกโป่งจะมาแตกที่เราหรือเปล่านะครับก็สุดท้ายทีมผมมีคะแนนนำแล้วก็นำเข้าไปสู่เกมต่อไปครับ